สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดงานอยู่บ้านนาคำ ตำบลนาตาล จังหวัดอุบลเนาะพี่น้องเนาะ มาเริ่มงานแรกปีใหม่พี่น้อง ปีใหม่ปีนี้เริ่มงานแรก เฮ็ดแต่เช้าพุ้นนะพี่น้อง จนว่าค่ำ สิได้กลับบ้านแล้วบัดทีนี้ ทีมงานก็มาบ่ครบ บ้านหม่องเฮ็ดนี่บรรยากาศดีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายทางกลับบ้านให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีหลาย เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องชมว่าหม่องมาเฮ็ดงานนี่เป็นงานแรกเด้อพี่น้อง ของปีใหม่ มานำกันห้าหกคนพี่น้อง ช่างมาบ่เบิด เพราะว่ามันยังคางานคานี่อยู่ โอ้ สวยงามครับพี่น้อง หม่องมาเฮ็ดงาน อยู่ในป่าของกลางทุ่งนา มื้อนี้ได้ตีผังพี่น้อง มาตีผังไว้ซื่อๆ มื้อนี้ มื้อหนึ่งสิมาขุดหลุม แล้วก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าบ้านหลังนี้จักมื้อมันจั่งสิแล้วพี่น้อง ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทางเมือเนาะพี่น้องเด้อ ค่ำสิเลิกงานแล้วก็สิถ่ายภาพกลับบ้านให้พี่น้องชมพี่น้อง ภาพสวยขนาดพี่น้อง หม่องมาเฮ็ดนี่ ช่างทองไปหาสำรวจนาเขาเจ้าอยู่ ปะ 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 เดินทาง เอาเก็บสิ่งเก็บของพี่น้อง จะกลับบ้านก่อนมื้อนี้ ขอบคุณเจ้าของบ้านเพิ่นเด้อ เลี้ยงอาหารข้าวเที่ยง อย่างอิ่มหนำสำราญ เครื่องดอกเครื่องดื่มมึงก็ซื้อมาให้กินเนาะพี่น้อง เจ้าของบ้านเพิ่น ขอบคุณหลายๆ ไปพี่น้องสิกลับบ้านเด้อ สิถ่ายคลิปทางกลับบ้านให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาเนี่ย เอาเนี่ย ไปนั่งข้างหน้าเด้อพ่อหนุ่มเด้อ ฟังนี่ละ ไปทางนี้ละ ได้ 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 ได้จังได๋ ฮะ ไป ค่ำแล้วพี่น้อง กลับบ้านก่อน
ไปปิดนี่สั่น ไปปิด
โอ้ย เพิ่นสิมาอยู่ ไปปิดได้หยัง เขาไปตีไก่อยู่ ไปปิดลัดเขาไว้ เขาสิเข้ามาได้ แม่น เธอไปนั่งข้างหน้าก่อน ค่ำแล้วพี่น้อง สิกลับบ้านแล้ว เตรียมตัวขึ้นรถแล้ว ช่างเตอเพิ่นก็ขึ้นมานั่งเด้อ ท่าละ ช่างทองกำลังไปเคลียร์ทางอยู่
ได้พ่อ กลัวพ่อ ขึ้น
ถือจังใด สิไปให้ค่าสีเขา เขายังเอาน้ำยายใส่ เบิดพร้อมปีใหม่พุ่นน่ะ ค่ำแล้วพี่น้อง สิกลับบ้านนะมื้อนี้ เริ่มงานแรกปีใหม่ บรรยากาศสวยงามนะพี่น้อง ยามมื้อแลงกลับบ้าน
ย่างหาหยังครับ
ไปแล้วพี่น้อง กลับบ้านละ มาเฮ็ดงานให้เพิ่น เพิ่นก็เลี้ยงอาหารการกินอย่างอิ่มหนำสำราญพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องกลับบ้านแล้ว หม่องเฮ็ดงานเพิ่นมีฮอดสาปลาเด้ เพิ่นสิหาปลาให้กินอยู่จักมื้อ
จอดคันเกินก็อ้อมกันนี่ก่อนเด้อ
ไปพี่น้องกลับบ้านแล้ววันนี้ บรรยากาศสวยงามพี่น้อง ถ่ายทางกลับบ้านให้เบิ่ง โอ้ มันสั่นเนี่ย ทางพ้องเดินนำหน้าพี่น้อง เคลียร์ทาง ทางก็ไปยากพี่น้อง อยู่ในป่า ของเฮ็ดงานอยู่ในป่า นาอยู่ในป่ากลางทุ่งนาพี่น้อง สวยงามพี่น้อง เอา
ไป
ไปไป ทางไปเขื่อนบ้านดันหั่งนี่พี่น้อง หมองมาเฮ็ดมันเป็นบ้านสวนพี่น้องเป็นเกษตรพอเพียง เป็นเฮ็ดสวยงามดีๆนี่ ปลูกผักปลูกหยังไปกินพี่น้อง ทีมงาน มาเฮ็ดงานอยู่นี่บ่อึดแนวกินดอกพี่น้องบ่ฮู้ก็มี มีหอดปลาตัวใหญ่เลยพี่น้องเพื่อนนี่ สวยงามพี่น้องยามมื้อแลง เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงสวยงามขนาด ค่อยๆไปนะซูเปอร์ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ยามมื้อแลงนี่
ไป
ไปมองดิ มีตะข่ายอยู่ มองไหม
โอ้บรรยากาศยามมื้อแลงสวยงามพี่น้องเอ้ย ปีใหม่มาถ่ายให้เบิ่งสวยๆนะพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ